เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ขอยอดไลค์ไป สามร้อย ไลค์นะครับ ก็ถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆนะครับ ซึ่งมันเป็นกำลังใจกับผมมากจริงๆนะฮะ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็มาเปิดไอเทมนี้กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งผมซื้อไว้แล้วนะครับ ซื้อไปในโทรศัพท์ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโปร ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดซื้อในโทรศัพท์ครับ ใช้ เอ เอฟ ซี ซื้อนะครับ ก็จะเหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ในการซื้อไอเทมนี้นะครับ ซึ่งไอเทมที่จะได้นะครับ มีการ์ดมาให้เปิดทั้งหมด สี่ ใบเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นการ์ด Best สิบ นะครับ แอล พี ลุ้น World Best กับ World Legend แล้วก็ Thai Legend ด้วยนะครับ การ์ดนี้ แล้ว Best สามสิบ Best ห้าสิบ สองใบครับ เงินอีก ห้าสิบ ล้าน คูปอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี อีก หมื่นสองพัน ครับ ซึ่ง สามร้อยยี่สิบ บาท ผมตีไป สามร้อยยี่สิบ บาทแล้วกัน ผมซื้อมานะครับ ก็ผมขอมีเงิน ห้าสิบ แล้วใช่ไหม ขอให้ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านแล้วกันครับ ถือว่าพอใจสำหรับผมนะ การ์ด สี่ ใบนี้ โอเค เราไปเปิดกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มที่ Best ห้าสิบ ก่อนแล้วกันครับ ถ้าเกิดได้ World Best กับ World Legend มานี่ก็คือ จบเหมือนกันนะ ไปครับ ใบแรก อุ้ย สามสิบสี่ ล้านแล้ว สี่ ใบ ถ้าเกิดจะได้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน ก็ต้องเฉลี่ยใบละ หกสิบ ล้าน ประมาณนั้นครับ หกสิบ กว่าล้านนะ มี สามสิบ ล้านไม่เอา โอ้ย สิบหก ล้านก็ได้มาแล้ว หกสิบ ล้านครับ ตอนนี้ ขาดอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน ตั้งเป้าไว้ จะถึงไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน ไปสามสิบครับ ไป โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ชิบหายแล้วครับ ไม่น่าจะถึงแล้วแหละ อย่างเงี้ย มา มาสุดท้ายครับ โคตรเร็ว โอ้โห สามร้อยยี่สิบ บาท ทำไมมันหมดเร็วเงี้ย มา ไปครับ ปาบ โอ้เบนเซม่า สีม่วง อือหือ สุดยอดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน ได้เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้ย ลืม <laughs> ลืมเฉยเลยครับ ผมไม่ความจำสั้นนะครับ แต่รักฉันยาวนะ เอ้ย ไม่เกี่ยว อ้าว หายไปไหนอะ นักเตะ อ๋อ นี่ไง สี่ตัวครับ สามสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ สองร้อย ล้านนะ สองร้อย ล้าน สองร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม ล้าน โอ้ เกินเป้า เกินเป้าครับ เกินเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เยี่ยมเยี่ยม ไอเทมนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า อะไรอะ เพราะว่าผมแบบใช้ตอนโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง มันก็เลยโอเคนะครับ มันเหลือแค่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ เอฟ ซี ซื้อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพียงนี้แล้วกันครับ สั้นๆนะฮะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจกันกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย